สีทำงาน
จ้าพี่
พิธีสุดท้ายก่อนแห่นาคเข้าโบสถ์
จ้า
นะเดี๋ยวสวดจบนี่แล้วก็เดี๋ยวเราก็เริ่มแห่นาคเข้าโบสถ์ได้เลย
แม่เจ็บท้อง
ความดันแดกแล้วเอาไปกันนั้น ร้องให้มันสูงๆหน่อย
แม่เจ็บท้องร้องอีร้องอีเจ็บอีจังลูกก็ไม่มานั่ง มานั่งข้างๆอีว่าท้องใหญ่เขาก็ไม่มาใหญ่ดีนั่งห่างอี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  อี
พอแล้วพอแล้ว
แรง
พอแล้วสีพอ ไปแหล่งานไหนแม่นาคทำใจไม่ได้ร้องห่มร้องไห้นึกถึงตอนเจ็บอีจัง เจ็บอีจังเนี่ยเป็นภาษาหมอเนี่ยคือว่าเป็นภาษาที่เจ็บหัวใจเวลาที่แบบลูกคลอดออกมาแปลกเข้าไปเสร็จพิธีเลยจ้ะแม่ เสร็จแล้วจ้ะ
เดี๋ยวโหสักสามลา
โหทั้งสามลาเพื่อเป็นพิธีเลิกมงคลที่ดีอ่ะโห จ้ะ โอ้ยอีเหี้ย สูงสูงหน่อย โอ้ ย
โอ้ยเฮีย โอ้ยมึงไม่เอา
และแล้วทั้งหมดก็พากันไปสู่พระอุโบสถเพื่อจะบวช
ไป เอ๊ะ
และทันใดนั้น
ไปแล้วไป
โอ้ตายแล้ว
พอแล้วสนุก ถึงหน้าโบสถ์แล้ว
ในงานลูกชายฉันเนี่ย
สนุกจ้ะ
จะเข้าโบสถ์อยู่แล้วนะ
จ้ะ
จ้ะอย่างนั้นก็ไป
อ่ะ นี่วันทาเสมา
เอาวันทาก่อนเอาเร็ว
มาเต็มมาจ้ะ
เสมาเสมา
เต็มมาเต็มมา
เอาลูกเอาตั้งใจนะลูกนะ
นาคนั่งจ้า ประเดี๋ยวว่าตามหมอนะ
สีนำ
ได้ ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
เอ๊ะไม่ไหวนี่เงา
อ๋อนะโมสั้นครับ นะโมแบบพอเพียง
รูปร่างไม่น่าสั้นเลยเนาะ
มึงคิดจริงนะกูรู้มึงคิดจริง
มึงจะอะไรนะ กูจะไปเอาหรือไงเนี่ยเขาเป็นพระเอกอะ
ไม่ตีจ้ะ
มึงพูดไปได้ยังไงบอกกูจะเอาพระเอกดูที่หน้าควายเขาไหมเนี่ย
คำนี้เขาต้องพูดหรือเปล่าเขาจะเอามึงหรือเปล่า ตามไปแล้ว
ว่าตามหมอ
ครับ
อุกาสาวันทามิพันเต
อุกาสะวันทามิพันเต
ปาในสากกปาในทะเล
ตรวจดิตรวจดิ มันมี
มีเหรอครับ
นี่
อย่าเถียงหมอที่หมอเรียนมา
อะไรนะครับ
ปาในสากกปาในทะเล
ปลาในสาบตัดกับปลาในทะเล
สับพัง
สับพัง
สับเป็นเขียงจะพัง
สับเป็นเขียงจะพังมีด้วยเหรอ
มีเตี้ย สัมปรา
สับเป็นเขียงจะพัง
สัมปราจานัง
สัมปราจานัง
สัมปราจาเน่า
สัมปราจาเน่า
ทุติยัมปิ
ทุติยังปี
ฮานามิซึนามิ
อะไร โอ้ยถ้าแม่โดนซึนามิมันจะต้านแม่เอา มันจะผ่านไปแต่แม่เป็นอมตะไม่ตาย ครับ
ฮานามิซึนามิ
ฮานามิซึนามิ
ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะฉันตดชิมิ
ไปฟังแผ่นไหนมาเนี่ย
แผ่นนี้แน่
มั่วไปหมดมึงเนี่ย
ไม่มัวเอ๊ะหมอเรียนมา
อะไรนะครับ
ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะฉันตดชิมิ
ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะฉันตดชิมิ
มโนกรรมสาม
น่า
มโนกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
ผักบุ้งสามกรรมห้า
ผักบุ้งสามกรรมห้า
คะน้าสามกรรม10
คะน้าสามกรรม10
ผักชีเน่าวันนี้ไม่ได้เอามาแล้วจ้า
ผักชีเน่าวันนี้ไม่ได้เอามาหรอกจ้า
นี่มึงคุยกับใครเนี่ย มึงคุยกับใคร
วันทาเสมา
มันตาแต่ไม่เราหน้าเราตาทำส้นตีนอะไรอ่ะ
เอามา
บัญชีไม่ได้มาหรอกแต่ไอ้เหี้ยเหมือนใครมาซื้อของมึงอ่ะ พูดไปเรื่อยเลยมึงอ่ะ
ก็วันทาเสมา
บทไหนแห่